ไหน
โอ้ใช่ใช่
นะครับ ก็ทางวัดหรือทางทีมงานของเขาเนี่ยก็จะมีการเอาผ้ายันพัดโบกเนี่ยปีหนึ่งปีเก่าปี17เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผืนขาวผืนแดงแล้วก็แล้วแต่ผูกกับกระจุกหรือเป็นของใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยผูกแล้วก็ชักขึ้นไปบนเสา
ครับ อือฮึ
ขออาราธนาปัดฟ้าปัดฝนไม่ให้ฝนตกในบารมีพิธีก็เป็นจริง
อืมจริงๆครับ
อย่างขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่ารุ่นไหนที่จะสร้างมาเนี่ยสามารถใช้ได้จริงอย่างนี้เลยจริงๆห้ามฟ้าห้ามฝนได้เป็นที่น่าอัศจรรย์และครับเป็นที่น่าเชื่อถือปัจจุบันเนี่ยพยันพัดโบกของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่
ฮะ ครับ
ไม่ใช่ผืนสีขาวนะผืนสีขาวราคาแพงกว่าเยอะ
อ่าฮะ
เอาเฉพาะผืนสีแดงราคาผืนละ20,000
โอ้โห
ผ้ายัน <laughs> เท่านี้อย่างนี้ฮะ
20,000เลยเหรอ
อย่างนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาต
ฮะ
อยู่นี่วางอยู่
อันนี้เลยนะ
หน้าตาอย่างนี้เลยแบบนี้เลยเท่านี้เลยแบบนี้เลย
อืม
นะนี่ให้ดูนี้นะ
โอ้โห ฮะ
อันนี้ของหลวงพ่อสาครขอโทษนะครับอยู่ในกรอบไม้สักอย่างดีฮะแล้วข้างหลังนะให้ดูนะมีตาวัดอยู่ฮะ
ครับ
ไม่ได้ของมั่วซั่วนะฮะ
อ
ไม่ใช่ไม่ของไม่มีมั่วซั่วไม่มีที่มาที่ไปนะ
ื ม
มีตราวัดอยู่ชัดเจนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นของดีที่เอามาออกทีเดียวไม่มีใครเอาก็ไม่เป็นไรดีครับ
ครับ ครับ
จะได้เก็บไว้เองเพราะว่าเจ้าของก็ดูอยู่ตะโยงดูอยู่นะ อันนี้ของตะโยงแต่ตะกี้ของที่เป็นปกเลยของชัยยะคุณชัยยะ
นะฮะ ของอาจารย์ ชยันครับ
แล้วมันมาแมทกันวันเนี้ย
ครับผม นะฮะอ่ะ
แล้วไม่ออกก็ไม่ได้ถ้าไม่ออกเดี๋ยวหาว่าแฮะ
เอา
บอกเดี๋ยวต้องจะเป็น
เดี๋ยวเก็บไว้เอง
ทำไมว่าเพราะเก็บไว้เองปุ๊บเนี่ยจะไม่ได้ประกาศร้านเขาไง
เออใช่
เขาก็เลยบอกไม่ได้ไม่ต้องอย่างเงี้ย
นั่นไงมันตรงร้านนี่แหละสำคัญ
นี่แหละโอเคมาต่อดีกว่าครับหลวงพ่อเดิมวัด
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพฮะจังหวัดนครยังคงอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ
หนองโพฮะ มีชุดเดียวนะครับคือชุดนี้ไม่ได้ถัดนี่ชุดอย่างข้างหน้านี่กล่องเดิมทั้งนี้เลย
เป็นเสาห้าทั้งห้าชิ้นเลย
เสาห้าฮะสองอันประกอบพิธีใหญ่มากเสาห้าและชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยข้างนอกในสมัยนู้นเนี่ยที่ได้รับการเช่าหาเนี่ยแพงมากเป็นเนื้อทองระฆังเดิมของวัดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ออกมีค่ากันวัดอื่นก็มีแต่ว่ามีวัดหนองบัววัดหนองโพครบเลยนะ
ครับ
ครบชุดเลยชุดนี้เท่าไหร่เอ่ย
ชุดนี้นะครับผมนะฮะเป็น1,900 บาทครับ
1,900 บาทไม่ได้มีเพียงแค่พระนะครับ
ใช่แล้วฮะ
ยังมีพระขัน
พระขันด้วย
นะ ไม้เสาศาลาของหลวงพ่อเดิมนี่อยู่นี่ไม้เสาศาลา นะครับจานมือหลวงพ่อเนี่ยนะหลวงพ่อไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะจานมือหลวงพ่อองค์ปัจจุบัน
ครับ ฮะ
ดันลืมชื่อแกอีกหลวงพ่อแกคงไม่ว่าผมแล้วนะ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อ
ผมก็ไปหาแกบ่อยๆ
หลวงพ่อไปให้
ก็ลืมเพราะว่าวัดหนองบัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดพิจิตรแค่ข้ามไปนิดเดียวก็ถึงจังหวัดพิจิตรแล้ว
ครับ
นะครับค่อนข้างที่อยู่ไกลเหมือนกันที่พระขันเนี่ยเป็นพระขัน เสาไม้ศาลา
ครับ
ที่หลวงพ่อเสาไม้กุฏิไม่ศาลาเสากุฏิ
อืม ไปกุฏิ
ของท่าน
ครับ
ของหลวงพ่อเดิมโดยตรงสมัยนั้นเลยคือมีการเปลี่ยนแปลงวัดแล้วก็รื้อขึ้นมาปุ๊บมันเป็นท่อนไม้เขาก็ไม่รู้จะเอาไม้เนี่ยไปทิ้งไปขว้างไปทำอะไรก็เลยมาจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลส่วนฝุ่นผงต่างๆมากดเป็นพระหมด
ครับ
ที่วัดมีให้เช่าอยู่
อืม อ่ะ
ไอ้เจ้าพระขันนี่ก็จะพออยู่ไปหากับพี่จ่า
ครับ
นะครับที่วัดหนองบัวเนี่ยถามหารายการแกก็จะรู้จัก
ครับ
ของเรานะครับแล้วก็ที่วัดหนองบัวเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์เรือที่น่าสนใจมากๆด้วยนะครับแต่เราไปดูประวัติของหลวงพ่อเดิมพุทธสโลกันดีกว่าครับแห่งหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์แห่งวัด
ครับ ไป วัดหนองโพ
หนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับไปชมภาพดีกว่าครับ
ครับ
เนี่ยครับนี่คือวัตถุมงคล4ชิ้นวันนี้กล่องเดิมเลยนะ
แต่ว่านี่กล่องเดิมเลยฮะ
แล้วก็มี พระขันนี่อันหนึ่ง
มันเดิม
1,900นะครับก็คุ้มนะครับวัดหนองโพนะครับ
คุ้มจะตาย
นะมีท่านจำพรรษาอยู่ประมาณ2วัดเนี่ยแหละนะครับเนี่ยไปถ่ายรูปมาที่วัดหนองโพ
ฮะ ครับ คุณพ่อทองช้าง
มีช้างของหลวงพ่อเดิมอยู่ฮะมี2ตัวตัวผู้กับตัวเมียนะครับชื่อน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับคงจะไม่ชื่อ
ชื่อ
เจ้าอะไร
อะไรลินปิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั้นมันเกินไป
อะไร พายแก้ว
นะไฟแก้วใครอะไรก็ได้ไม่ใช่แต่ว่าเขาจะมีชื่อของเขาผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ฮะ
เพราะสมัยก่อนโยมเข้ามาถวายท่านถึงได้ดังในเรื่องของงานเพราะว่าท่านเป็นเหมือนกับควานช้างสอนวิชาควานสอนอะไรต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับ หลวงพ่อท่านเป็นพระหมอนะครับที่มีความโด่งดังที่สุดของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนี่ยช้างของเขาเนี่ยพังปทุม
ฮะ ครับ อ๋อปทุม
มีชื่อเห็นไหมเนี่ยนี่ระฆังรอบวัดตอนนี้เนี่ยเขากำลังสร้าง
ครับ
พระเจดีย์นะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่วัดตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะใกล้เสร็จแล้วนะตอนนี้นะนี่เป็น
ครับ
เขาจะเรียกว่าอะไร ที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่ที่นี่แหละนะครับหลวงพ่อท่านนะ
ครับ
มีเป็นพระที่มีความเก่งกาจมากมายนะครับคือเป็นเกจิอาจารย์เป็นอาจารย์ของอาจารย์หลายๆคนอย่างเช่นเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อกันในวัดเขาแก้วหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามอาจารย์เชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับอาจารย์อ๋อยวัดหนองบัว
ครับ ครับ ครับผม
หลวงพ่อน้อยวัดหนองโพอาจารย์โอนวัดโคกเรือ
ครับ
หลวงปู่จ้อยวัดพันลานนะครับหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูหลวงพ่อพรหมวัดบึง
อือ
หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันหลวงพ่อเดิมท่านเป็นอาจารย์ของเกจิอาจารย์เหล่านี้ทั้งสิ้น
โอ้โห
เป็นปรมาจารย์เป็นหมอเป็นยอดเกจิเป็นต้น
ครับ
ตำรับวิชาต่างๆโดยเฉพาะ วัตถุมงคลต่างๆของท่านที่ทำจากงาช้างแล้วก็รูปหล่อ
อืม
ลอยองค์ของท่านอย่างนี้เลยเนี่ยก๊อปปี้แบบเขาถอดพิมพ์แบบเก่าโดยใช้เนื้อทองระฆังเดิมมาหล่อเป็นพระขึ้น
ครับ อ่าฮะ
แล้วประกอบพิธีพุทธาภิเษกในพิธีเสาห้าที่มีความเข้มขลังก้นจาน
ครับ อืม
สวยงามมากๆแล้วพร้อมพระขันนะครับเสากุฏิของหลวงพ่อเดิมแท้ๆหนึ่งอัน
ครับ อืม
อันนี้ข้อพิสูจน์ได้ไปถามคุณจ่าได้เลยที่ดูแล วัดหนองบัวอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเขาคุณจ่าเนี่ยเป็นคน
อืม
เหลาอันนี้เองแล้วก็เป็นคนมอบให้กับทางรายการมาโดยตรง
ครับ ครับผม
พร้อมกับ น้ำมนต์พร้อมกับ
อืม
พระขันที่เป็นกริช
ครับ
ให้ผมไว้ติดตัวด้วยนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่าน อุปสมบท ท่านเป็นพระนะครับที่เกิดในปี 2403 นะครับอุปสมบท
ครับ
ที่นครสวรรค์ที่วัดเขาแก้วเมื่อปี
ครับ
2423 นะประมาณนี้นะครับแล้วท่านก็
อืม
มรณภาพในปี 2494 เป็นพระที่มีอายุยืนนานมากเลยคือ 91 ปี
2494 ครับ นานนะ
91 ปีก็ห่างไป20ก็71 พรรษาเรียกว่าบวชเต็มเลยของท่าน
บวชเต็มเลย
นะครับแล้วเป็นพระที่มีพุทธคมสูงมาก
นะฮะ ครับ
วัตถุมงคลต่างๆถ้าที่ทันท่านในสมัยนู้นเนี่ย รูปหล่อของท่านเนี่ยเป็นรองไม่เป็นรองหรอกคือสูสีกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน คือวัตถุมงคลของท่านที่รูปหล่อของท่านเนี่ยตอนนี้เล่นกันก็คือหลักล้าน
อืม ครับ
หลักล้านนะครับไม่ถึงล้านนะหลักล้านหรือกว่าล้านก็มีแล้วแต่นะครับ
โอ้โห
เป็นวัตถุมงคลที่หายากๆมากๆเลยแล้วก็เหรียญของท่านเนี่ย
ครับ
จะเป็นเหรียญไข่รุ่นแรกหรือเหรียญแมงกะบี้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นงาแกะไม่ว่าจะเป็นสิงห์สามขวัญ
อืม ฮะ
นะมีดหมอไม่ต้องคุยเลยมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยเดี๋ยวนี้แบบหาตัวจริงยากมากๆเลยครับแล้วหาดูยากมากๆจริงๆนะครับเข็มขัดและประคตเอวนะครับก็หายากมากแล้วตอนนี้ของเราก็ได้สืบสานตำนานของหลวงพ่อเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ ฮะ ครับ
นะครับแต่ไปขึ้นกันที่ไหนยังไม่บอกผมเป็นความลับตอนนี้ผ่านพิธีไปแล้วนะผมบอกได้เลยแล้วหลายๆแฟนรายการหลายท่านที่ไปที่ร้านเนี่ยผมก็ให้ดูก็ได้เห็นแล้วนะครับก็สนใจกันเยอะแล้วก็ผมบอกได้เลยไม่ใช่แค่คุณแล้วครับคนที่สะสมวัตถุมงคลพระเครื่องรวมทั้งร้านพระเครื่องต่างๆสนใจชุดนี้มาก
อ่า ครับ อืม
เข้าพิธีไปแล้วหนึ่งพิธีคือพิธีที่ของสมเด็จพระวรรณรัตน์
ครับ
ที่วัดบวรนิเวศวิหารที่ผ่านมานะครับในวันที่
19 อ่า
19 สิงหาคมที่ผ่านมา สุดยอดมากๆครับเกจิอาจารย์นี่อึบเลยนะครับเอ้า
ครับ อืม ไป
ไปหลวงพ่อเดิม
1,900ชุดนี้นะฮะ
1,900 บาทมีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองครับผม
ครับผม ไปชุดต่อไปดีกว่าแล้วกันนะครับผมวันนี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับ
ครับ หลวงพ่อเปิดวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนี่มีอยู่ด้วยกัน2ชุดนะครับไปชมภาพดีกว่าครับ
ครับ ไป
มีดหมอไม่มีแล้วหลวงพ่อจ้อย <laughs> ส่งมาเนี่ยนะออกรายการไปกับแหมไม่โทรนะเขียนแซมเสียชัยหลวงพ่อเปิดในวัดบางพระนะครับท่านก็เป็นยอดเกจิแห่งจังหวัดนครปฐมที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคประมาณสักปี 2530เรียกว่าดังมากๆนะในแถบ
นะ ครับ ครับผม ครับ
นครปฐม
อ่า
ดังจริงๆระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับว่าตีคู่มากับหลวงพ่อเกษมเขมโกแล้วก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่สมัยนู้นเลย
ครับ ครับผม
3รูปเนี้ย
อ่าฮะ
คือที่สุดแล้ว
นี่คือสุด
จริงๆในปี 30น่ะอย่างเงี้ยคือสุดเลย
โอ้โห ครับ
จตุคามยังไม่ได้เกิดเลยพระสร้างแล้วปี 30ใส่กระสอบยังกองอยู่ข้างๆ
อืม ครับ
จริงๆนะ นี่เพิ่งมาดังเอาปี5กว่านะจริงๆแล้วก็พระในขนก็มาปี4กว่าเอาอู้องค์ขนมานะ หลวงพ่อเปิดเนี่ยท่านเป็น
ครับ
พระที่เกิดเมื่อปี 2466
ครับผม
เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับใน
อ่า
สกุลผู้ละหงนะประมาณนี้เลยแล้วท่านมรณภาพในปี
ครับผม
2545 วัตถุมงคลที่อยู่ในวันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อเปิดทั้งหมด
ครับ
6 ชิ้นชุด A อันนี้นะครับ
ครับผม
มีพิมพ์ซุ้มด้วยนะแล้วก็ชุดที่เป็นเนื้อผงกลมนะชุด B นะครับนี่เหรียญอันนี้มีอยู่ด้วยกันทั้ง2ชุดก็คือเหรียญรุ่นกองทุนสร้างโรงพยาบาลนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม
แล้วก็เหรียญขี่เสือของหลวงพ่อนะครับปี 42 นะครับ
ครับ
เพราะหลวงพ่อเปิดท่านเสียปี 45ไงทานหมดทุกเหรียญแล้วก็เหรียญพยศหลังจานลายมือทั้งคู่เลยมีสองชุดแล้วก็เหรียญหัวใจนะครับแล้วก็ซุ้มเงินแก้วและชุด
อ่า ครับผม อืม ครับ ฮะ
B ก็จะเป็นเหรียญกลมหลังเต่า
ครับ
นะหลังเต่าซึ่งไม่ค่อยได้เห็นหรอกแล้วก็พระผง
ครับผม
จันพิมพ์จันลอยหลวงพ่อเปิ่นนะครับ
ครับ
ชุดละ
1,900
1,900 บาทนะครับคุณลองเฉลี่ยแล้วกัน6ชิ้น6ตกแล้วชิ้นละ
ครับผม ผม
300กับอีก10กว่าบาท ถูกแล้วก็นี่ไงถูกแล้วอีก310 บาท
300 10 10 15 10 16 17 เนี่ย 15
เช่าไม่ได้หรอกมันไม่มีแล้วนะมันยากนะครับ
อ่ะ อ่ะครับผม
มีอยู่ด้วยกันเพียง2ชุดนะครับชุด A แล้วก็ชุด B นะครับเช่าได้ฮะผมบอกได้เลยชุดเช่าได้เหรียญหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือ300ไม่ค่อยมีแล้วนะครับแล้วรุ่นนี้ไม่ใช่ว่ารุ่นไม่ขี้เหร่ไม่ดังนะไม่ใช่ดังนะ
ถูกต้องฮะ ครับ อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็เหรียญที่เป็นเสมาและจานลายมือหลวงพ่อเปิ่นนะฮะอันนี้เพราะว่าที่ได้มาจากนี้เป็นพระบ้านแล้วก็
ครับ
ตัวของเขาเองตัวของที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเป็นคนให้หลวงพ่อเปิ่นท่านจารเหรียญให้
อือฮึ
ทั้งสองเหรียญเนี่ยแล้วแกก็เอามาจริงๆมันมีมากเสมาเนี่ยที่จานเนี่ยผมมีเก็บไว้อยู่แล้วต่างหากนะครับอันนี้เนี่ยเขามอบให้สำหรับท่านที่เก็บสะสมพระเครื่องชุดนี้ทั้งชุด
ครับ อืม
A และชุด B
ครับ
นะครับ 1,900 บาทเท่านั้นเองครับผมเอ้าเอามา
ถูกต้องนะฮะไปชุดต่อไปครับหลวงพ่อคูณครับผมวัดบ้านไร่นครราชสีมาครับเป็นล้อแม็กนะฮะ
ใช่ครับ ล้อแม็กครับผมมีด้วยกัน6 ชิ้นครับชิ้นละ300
ครับ
บาทเท่านั้นเองแล้วก็ชุดใหญ่ชุดละ
ถูกต้อง รวมชุด7ชิ้น
2,200 บาทครับผมไปชมเลยครับผม
2,200 ครับ
ชุดนี้มันคุ้มอยู่แล้วล่ะ
7ชิ้นเลยนะฮะ
ถูกต้องฮะ นะ7ชิ้นหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่นี่ก็แทบไม่ต้องว่าอะไรกันมากเพราะออกรายการเราแทบจะทุกเดือนเลย
รู้จักกันดี ถูก
เนื่องจากว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยตอนนี้ไหลเข้ามาสู่รายการเนี่ยมาก
ครับ
ปีเก่าปีใหม่เอาหมดเพราะว่าเป็นพระเครื่องที่น่าสนใจมากๆถ้าคุณไม่เก็บณวันนี้คุณจะไม่มีโอกาสได้เก็บอีกเลยนะครับ
ครับผม อ่า
พระของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับพระกิ่งยานวิทยานะครับที่เจอมานะครับพระกิ่งยานวิทยาเนื้อทองคำนะครับตอนนี้ว่ากันที่ 600,000 ปลายปีนี้ได้เห็น1
ครับ ครับผม โอ้
ล้านบาทแน่ๆนะครับตอนนี้เขาคุยกันใช่ คือ600,000เนี่ยคุณไม่มีของได้เช่านะมันยากมากเลยที่เจอแล้วก็เก๊ก็มีเหมือนกัน
ฮะ ครับ
อันนี้วิธีดูนะไม่มีอะไรมากเลยเป็นรุ่นเนี้ยพระกิ่งรุ่นนี้ทำไมรู้เพราะว่า คุณสมรอาจารย์สมรช่างสมร
ครับ
รัชนธรรมนะครับ ท่านเป็นคนหล่อ
ฮะ
ให้กับหลวงพ่อคูณนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อทองคำใช้ทองคำบริสุทธิ์นะครับ
อืม
100% ทองเหมือนกับทองสวิตเลยเนื้อสุก
อืม
เพราะนั้นเนี่ยคนที่จะมาทำปลอมทำเก๊เนี่ยคุณจะต้องใช้ทองคำแบบอย่างดีทองสวิตมาหล่อทองคำแท่งสวิตมาหล่อเท่านั้น
ครับ ครับ
ซึ่งมันลงทุนยากมากจะคุ้มไหมแล้วก็ต้องโค้ดอีกอะไรอีกพิมพ์อีกนะครับผมเห็นตัวจริงมาแล้วนะครับขอจะรักเนี่ยมีองค์หนึ่งเป็นทองคำแล้วก็มีเนื้อที่เป็นเรียกว่าเนื้อพิงโกหรือว่าเนื้อ
ใช่ฮะ ครับ ครับ
ทองชมพู
ทองชมพู
นะครับซึ่งคณะ กลุ่มบริษัทโคยุคะมั้ง กลุ่มเฮียฮะ
เนี่ยฮะ
สมัยนู้นเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่เขานับถือหลวงปู่ทิมหลวงพ่อคูณมาก
นานมาก พ่อคูณ
ได้ร่วมใจกันสร้างไว้นะครับซึ่งตอนนั้นเขาบริจาคกันองค์หนึ่งโหหลายตังค์มาก
ครับ ครับผม
และเป็นของดีที่หายากที่สุด
อืม
ของหลวงพ่อคูณกิ่งยาวิยานะเนื้อนาคหรือเนื้อทองชมพูเนี่ย
ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันหนึ่งถ้ายืมมาได้จะมาโชว์ในรายการให้ฟังให้ดูเป็นเนื้อทองชมพูจริงๆกิ่งยาวิยา
2,200 อ่ะ
นะครับสุดยอดมหาชนเลยแพงที่สุด
ครับผม อืม
นะครับเป็นกิ่งที่คุณจะได้เห็นมีโอกาสได้เห็นว่าเป็นกิ่งหลังปี 2500ที่มีมูลค่าหลักล้านมาอีกไม่นานนี้
เหรอ
จริงๆ
ตายแล้ว
นะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยของหลวงพ่อคูณเราเนี่ยคนก็สนใจเยอะผมก็พยายามเสาะแสวงหาเอาปีเก่าๆมาให้ได้โดยเฉพาะพวกปีหนึ่งกว่า
ครับ ครับ
ที่นอกวัดก็แล้วแต่นะครับซึ่งนอกวัดจริงๆเขาไม่ค่อยยอมออกนะจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหรืออะไรก็แต่ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ
อืม ครับผม
เอ้าต่อมาครับ
ต่อไปครับหลวงพ่อเอียครับวัดบ้านด่านฮะ
อันนี้ก็เป็นพระที่ถือว่าเป็นสุดยอด
ปราจีน
ในรายการเหมือนกันแล้ววันนี้เราได้มาเนี่ยเป็นเหรียญเป็นพระผงปิดตาที่มีความสวยงามที่สุดเลยตั้งแต่ได้มาจริงๆนะไปชมเลยครับ
ครับ ครับ ไปชมกัน
หลวงพ่อเอียนะครับแห่งวัดบ้านด่านนะครับ
ครับผม
เนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อ 4 5 3 40 ปีเนี่ยแถบชายแดนไทยเขมรเนี่ย
ปราจีนบุรีนะฮะ ดังเนาะ
ไม่มีใครรู้จักหรอก
ไม่มีใครรู้จักเลยเหรอ
รู้จัก เดียวหลวงพ่อเส่ง
เออ
วัดแห่งวัดปัญจนาคาม
ครับ
นะครับ อีกองค์หนึ่งที่มาควบคู่กันก็คือหลวงพ่อเอียแห่งวัดบ้านด่านท่านเป็นศิษย์ใครท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ
เป็นหมอยาประจำที่ตำบลวัดบ้านด่านตำบลบ้านด่าน
ฮะ ครับ
เป็นหมอยาของจังหวัดปราจีนบุรีเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ชาวบ้านชาวช่อง
อืม
โดยการรักษาควบคู่กับการรักษาด้วยธรรมะ
ครับ
จนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าการรักษาบำบัดด้วยธรรมะหายจริงรักษาได้จริงเพราะแถบเขมรเนี่ยคุณคิดเอาแล้วกันว่า
อื ม
โรคภัยไข้เจ็บไข้ป่ามันติดง่ายเหลือเกินนะ
ฮะ ใช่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 
ก็ด้วยนี่แหละครับพระของท่านหลายๆอย่างก็ทำจากว่านจากยาของท่าน
อื ม ครับ
วันนี้ได้มานะเป็นเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเหมือนกับเหรียญเขาเรียก